กาญจนบุรีอดีต สสแมน ผู้สมัคร สสพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอคะแนนจากพี่น้องประชาชนอำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอท่าม่วง นายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร อดีต สส ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสอง เบอร์หก ลงพื้นที่เข้าถึงตัวเข้าถึงบ้านอย่างเป็นกันเอง มีพี่น้องประชาชนคอยต้อนรับอย่างอบอุ่น บางคนเข้ามาโผกอด และมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีกับอดีต สสแมน บางคนไม่เคยได้เห็นตัวจริง เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ของแต่ละคน เหมือนเช่นชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดกล่าวว่า พวกตนเคยได้ยินคำพูดอยู่เสมอว่าอดีต สสแมนลงพื้นที่อยู่กับประชาชนมานานหลายปีและเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ทั้งในสภาและนอกสภาเคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกสถานการณ์ ไม่ทิ้งพื้นที่ไม่หนีประชาชนช่วยเลือก สสแมนเบอร์หกให้กลับมาเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่จะถึงนี้ เมื่อนายฉัตรพันธ์อดีตสส ได้ยินถึงกลับยิ้มอย่างมีความสุขในการลงพื้นที่ครั้งนี้สร้างความอบอุ่นมีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนายฉัตรพันธ์หรือสสแมนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนในฐานะลูกชาวนาคนหนึ่งที่ต้องทำกินมาตั้งแต่เด็กเข้าใจดีว่าความยากลำบากนั้นเป็นอย่างไรและประชาชนต้องการอะไร เมื่อตนโตขึ้นและได้เข้ามาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนก็ปฏิญาณตนที่จะช่วยประชาชนได้หลุดพ้นจากความยากลำบากจนมีโอกาสได้เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตนก็ได้นำเรื่องความเดือดร้อนต่างๆที่ตนได้ลงพื้นที่และได้รับทราบมาโดยตลอดมาเสนอให้สภาได้ให้การช่วยเหลือจนประสบความสำเร็จในหลายเรื่องอาทิเช่นการแก้ไขปัญหาจุดกลับรถหน้าโรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงการแก้ไขปัญหาเรื่องจุดกลับรถบริเวณโรงหล่ออำเภอท่าม่วงการดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณแยกพาราไดซ์ไฟฟ้าส่องสว่างทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์เก้า การดำเนินการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแยกหนองขาวแยกห้วยสะพานและการดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและคลองซอยให้กับพี่น้องประชาชนในการทำการเกษตรเป็นต้นสสแมนกล่าวต่ออีกว่าถ้าตนมีโอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาอีกครั้งก็จะนำปัญหาต่างๆที่ตนได้รับและยังไม่ได้ดำเนินการมาเสนอต่อที่ประชุมเพื่อให้การช่วยเหลือตามสโลแกนรู้งานในพื้นที่รู้หน้าที่ในสภารู้ปัญหาประชาชนตัวแทนลูกชาวบ้านคนเล็กหัวใจแกร่งคนจริงทำงานจริงใกล้ชิดติดดินไม่ทิ้งประชาชนนายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทรผู้สมัครสสเขตสองเบอร์หกอำเภอท่าม่วงด่านมะขามเตี้ยและตำบลหนองโรงดอนเจดีหนองสาหร่ายทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี